รถเดิมๆไม่เฟี้ยว
เลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ จากช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งค่ะ เจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่น แล้ววันนี้ขออนุญาตมารีวิวแบบเร่งด่วนอีกแล้วนะคะ เพราะรถคันนี้มาปุ๊บแต่งปั๊บปล่อยปุ๊บนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวเลยเลิกลูกค้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวัน ขออนุญาตมารีวิวรถสวยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้เซลมินด้วยแล้วที่สำคัญนะ ถ้าอยากได้รถสวยๆโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทักไลน์แอดมาคุยกันก็ได้เนาะยังไม่ต้องดูให้จบคลิปรีบกดทักมาถามโปรโมชั่นด่วนเลย มาค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Xpander ของเราได้พวงกุญแจสวยๆแบบนี้บอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะ ให้รีบทักรีบโทรมาจองโปรไว้เนาะมาค่ะ รถคันนี้ค่ะคือของป๋านะคะ หรือของคุณพ่อนะคะ บุญช่วยนะคะ แล้วก็ซื้อให้ลูกสาวด้วยเงินสดนะคะ ใครที่ได้เห็นคลิปสั้นๆของน้องมิ้นนะคะ คุณพ่อเอาเงินนะคะ เกือบ 900,000 นะคะ 900,000 กว่าเลยแหละเพราะคุณพ่อแต่งเพิ่มด้วยนะ มาซื้อรถคันนี้นะ ตอนที่จองนะ คือจองด้วยเงิน 900,000 กว่าเป็นเงินสด บอกเลยว่านับกันแบบ ก็เลยถามพ่อว่าทำไมพ่อถึงมั่นใจว่าต้องเป็นช่องของเรา พ่อบอกก็เห็นในรีวิวอ่ะรถเดิมๆไม่เฟี้ยวผมก็เลยอยากเลี้ยวมาที่นี่บ้างนะคะ ก็เลยได้รถคันนี้นะคะ นั่นแหละค่ะนี่คือที่มาของรถสวยๆคันนี้เลย และนี่ค่ะ นี่คือรถของคุณพ่อนะคะ วันนี้เป็นรถ Xpander GT สีเทาดำค่ะ คันนี้แต่งอะไรบ้าง เริ่มต้นที่โลโก้ฝากระโปรงค่ะ เป็นตัว Xpander สีโครเมียมแบบนี้ วันที่มารับรถพ่อแค่จะมาจ่ายตังค์อย่างเดียว ทดลองค่ะ พ่อบอกไม่ต้องทดลองหรอกดูรีวิวมาเยอะแล้ว มินก็เลยพาไปดูด้านหลังค่ะ ไปดูการตกแต่งให้คุณพ่อได้เลือก โลโก้ก็ได้เห็นของจริง แล้วก็เลือกออกมาเป็นสีโครเมียม สวยๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่ารถสีเทาต้องแต่งประมาณนี้สวยนะคะ และถัดมาค่ะ พลาดไม่ได้เลยช่องเราเนี่ยชอบมากเลยเรื่องการแปลงกระจังหน้านะคะ ก็ได้เป็นกระจังหน้าอัลพาร์ดสีดำตัดสลับกับสีโครเมียมนะ และตรงตาสามเพชรตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีแดงหรือสีดำนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ และต่อมาค่ะสำหรับด้านล่างคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าชุดแต่งชุดนี้ได้กลับมาอีกแล้วนะคะ คันนี้ชุดแต่งชื่อว่า Nexter ของเรานั่นเองนะคะ ไฮไลท์คันนี้จะเป็นไฮไลท์สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าเลือกมาแล้วว่า ไม่เอาลิเกนะ พ่อขอแบบเอาแบบธรรมดาพอพ่อบอกก็เลยเลือกเป็นไฮไลท์สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ และก็สำหรับตัวไฟค่ะ นี่น้องมิ้นมีการเปลี่ยนไฟเป็นไฟ LED ให้และไม่ใช่ไฟส่องกบนะ ซื้อรถคันนี้สบายใจได้ได้ไฟ LED แบบนี้ขับขี่ยามค่ำคืนบอกเลยว่าสว่างมองเห็นได้ชัดแน่นอน และเรามีการเซตไว้ให้แล้วไม่ให้ไปแยงตารถที่สวนไปสวนมานะ เพราะฉะนั้นลูกค้าขับบอกเลยว่าขับสบายใจเลย และน้องมิ้นใส่ระบบปลดล็อกแบบนี้เลย นี่ค่ะ เวลาล็อกนะคะ ก็จะมีเสียง เวลาปลดล็อกก็จะมีเสียงและมีไฟขึ้นแบบนี้ทำให้เวลาลูกค้าไปเที่ยวหรือไปไหนหารถไม่เจอเรากดแบบนี้เราจะได้รู้ว่าอ้อรถเราจอดอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้น้องมิ้นใส่เพิ่มเข้าไปให้ด้วย มาต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้ค่ะล้อแม็กนะคะ ก็ยังเป็นทรงสวยเหมือนเดิมเลย เป็นล้อแม็กที่ออกมาจากโรงงานมีเฉพาะในรุ่น Xpander GT 2022 เท่านั้นใบพัดสี two-tone แบบนี้นะคะ ขนาด 17 นิ้ว ตัวยางให้ความนุ่มความหนึบแน่นอน เพราะเราใส่เป็นยาง Bridgestone มาให้สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะด้านข้างนะคะ ชุดแต่ง Nexter ไม่มีไฮไลท์แดง ด้านข้างก็จะเป็นไฮไลท์สีบรอนซ์เงินเช่นกันนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะทำให้รถดูเต็มดูครบองค์ประกอบนะ และมีลูกค้าบางท่านนะคะ อยากได้เป็นบันไดข้างเอาตัวนี้ถอดออกได้ไหมทำได้นะคะ แล้วแต่ความชอบแต่ว่าส่วนมากแล้วรถจริง ๆ แล้วรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่บันไดข้างนะ เพราะความสูงของเขาคือเราก้าวขึ้นได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ไปดูด้านในค่ะ นี่ก่อนที่จะเปิดด้านใน เราใส่กันรอยเล็บรอยนิ้วมือ ลูกค้าเลือกและเป็นเบ้ามือแบบเต็มแบบนี้เลยสีโครเมียมนะ เข้ากับที่เปิดมากๆนะคะ ด้านในคันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ คือได้ไฟสองเท้าค่ะ เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ เวลาเปิดมาก็จะสว่างแบบนี้ เวลาปิดนะคะเขาก็จะมืดเลยทำให้เวลาเราขึ้นรถเนี่ยก็หาดูว่าเอ๊ะมีอะไรร่วงไหมมีอะไรอยู่ใต้ขาเราไหมได้ง่าย และนี่ค่ะ scuff plate ตัวนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ อยากให้เข้ากับตัวรถที่เปิดมาด้านข้าง ลูกค้าก็เลยเลือกเป็นสีนี้เนาะน้องมิ้นจะให้ดูนะ เวลาขึ้นรถนะมิ้นชอบอะไรอย่างหนึ่งคือเนี่ย เวลาที่เราใส่พรม VIP ขึ้นไปเนี่ย เราจะอยากถอดรองเท้าแล้วนั่งนะ เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันนุ่มสบายเท้ามากๆ และคนที่ขับรถแล้วมีไหมคะ ขับรถแล้วชอบถอดรองเท้าไว้อะเนี่ยบอกเลยนะ ซื้อรถกับมิ้นได้พรมแบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม ขับสบายนั่งสบายแน่นอนนะคะ แล้วให้ความหรูหราไฮโซ เวลาพาเพื่อนๆ พาญาติๆพี่น้องขึ้นรถก็รู้สึกถึงความหรูหราแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะ จอหน้าเป็นจอ touch screen Android แบบนี้เลยขนาด 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวจอเพดานกลางค่ะ ที่มาพร้อมกับขนาด 14 นิ้วแบบนี้เลยเป็นตัวท็อปนะคะ Smooth and Slide และมีพร้อมกับไฟ black light ถนอมสายตา จอหน้าดูอะไรจอเพดานกลางดูได้แบบนั้นเลย นี่ บอกเลยว่ารถที่ซื้อสดกับน้องมิ้นคือคุ้มค่ะ เพราะได้ของแถมของแต่งแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ความสวยงามแล้วก็ได้ความสะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนนะคะ และด้านหลังคันนี้ค่ะ คุณพ่อบอกอยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น ช่วยเปลี่ยนโช้คให้หน่อย เราเปลี่ยนเป็นโช้คขนาดใหญ่แบบนี้เลย ท้ายไฟฟ้าค่ะคันนี้เปิดได้ 3 ที่นะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะรีโมทแล้วก็ผ่าน manual ทางมือนี่และพิเศษมากๆ ปีนี้นะ หนูตั้งใจมากเลยนะของแถมเนี้ยลูกค้าชอบหลายบ้านมาก นี่คือ Topper ที่นอนนะคะ เราจริงๆเราปูราบไปได้เลยนะ แต่เดี๋ยวลูกค้าเขาจะขึ้นรถแล้ว เราอยากให้ลูกค้าในปีกระต่ายทองนี้ได้กินอิ่มนอนหลับนะคะเราก็เลยแถมแบบนี้ให้นะ บอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะ แล้วเวลาบ้านไหนไปเที่ยว ปูแบบนี้แล้วขึ้นนอนได้จริงนะ อันนี้ที่นอนลูกค้าเดี๋ยวตอนส่งมอบจะให้ลูกค้าขึ้นนอนนะ จะได้ถ่ายรีวิวนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับรถสวยๆแบบนี้นะคะ และซื้อสดซื้อผ่อน ซื้อเครดิตซื้อแบบไหนก็ซื้อได้เลย บอกเลยว่าสวยจบครบที่เดียวจริงๆค่ะ กับช่องของน้องมิ้นมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง วันนี้ต้องขอบคุณคุณป๋ามากๆนะคะ ที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลนะคะ แล้วก็ตัดสินใจมาซื้อรถกับเรานะคะ ก็ฝากช่องของน้องมิ้นด้วยนะคะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจรถมิตซูนะคะ ไม่ว่าจะส่งนอกสถานที่หรือมารับรถที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ วันนี้ขอลาไปพร้อมกับบรรยากาศรับรถท้ายคลิปแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รถมาแล้วจ้า
รถเดิมๆไม่เฟี้ยว
เลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลล์มิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย